กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำปืนใหญ่นะครับ สิ่งของที่เราต้องมีก็คือ อยู่ไหนแล้ว เหี้ยอยู่ไหนแล้ววะ หินออกซิเดียนนะครับ แล้วก็ ดินแดง ไม่รู้อะไร ไอ้นี่ ไอ้นั่น ไอ้นู่น นี่ไม่เอาครับ ทำอยู่แล้ว แล้วก็เป็นหิน น้ำ ไอ้นี้นะครับ จะทำแบบ2รูปแบบนะครับ นี่รูปแบบแรกนะครับ แบบเล็กๆ เล็กๆกระทัดรัด ยาวชิบหายปืนใหญ่ โปรแกรมที่ผมใช้ถ่ายเกมนะครับ โปรแกรม แบรนด์ iCam นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปโหลดได้นะครับ โปรแกรมนี้ถ่ายวิดีโอได้ดีมากครับ ไปโหลดได้ครับ ต่อไปก็ เทน้ำ ทีนี้น้ำที่ชิบหายแล้วมันน้ำรั่ว ปิดไว้ ร้อย นี่เวอร์ชันแรกนะครับ เล็กๆครับ ปับ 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 ใส่ปุ่มสวิตช์ไป นี่ก็หินแดงครับ เป็นทำให้ อะไรเรียกว่า ระเบิดมันระเบิดนะครับ หายแล้วกู ครับ สุดท้ายนะครับ ใช้สุดนะครับ สาม สาม สี่ ห้า ห้าครับ แล้วก็หก หกอันพอครับ ใช้ได้ เฮ้ย เฮ้ย ลืมระเบิดครับ โทษที ระเบิดกันนะครับ สร้างวงใหญ่ ใส่เข้าไป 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 เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เหี้ย เฮ้ย เสียงดังเหมือนกับระเบิดตู้มเลย ชิบหายไปว่อนไป กดสวิตช์ ชิบหายแล้ว ออกไปหน่อย ลาอ่อนบ้านเพื่อนยาก บุ้ม เฮือ คนในบ้านตายนะครับ นี่เวอร์ชันแรกครับ วอวครับ ไม่เท่าไหร่ ระวังให้ดี เฮียไปไหนแล้ว ไม่รู้ครับไม่รู้ไปไหนแล้วเดี๋ยวอันต่อไป เดี๋ยวผมทำเวอร์ชัน2นะครับเวอร์ชัน2แรงๆหน่อย แบบชุบหายไปวอดเลยครับแรงๆ ครับ ผมมีอยู่ใช่ไหม เฮียผมตายแน่3บล็อกพอครับ2 4 3บล็อก2 3บล็อกพอ3 4 4 4อัน4 5 6 7 7 8 8บล็อกพอ8บล็อกยาว8บล็อก ชิบหายเอ้ย8บล็อกปั๊บ ปั๊บใส่เข้าไป ต่อไปก็ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ นี่คือบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับอย่ายิงแม่งเลย ยิงบ้านผู้ใหญ่บ้านมี2บ้านครับนี่หัวหน้าผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ข้างหลังครับเป็นรองหัวหน้า โอ้ยเฉียดเด็ด หมด ขั้นต่อไปก็ ใส่ระเบิดเข้าไป นี่ ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ดินแดง ปั๊บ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 เรียบร้อย ปั๊บ ใช่ใช่ ต่อไปก็ ปุ่มครับปุ่มมีหมดไม่ใช่ปุ่มทวิต ใส่ระเบิดเข้าไปใส่ นี่กระสุนปืนใหญ่นะครับชิบหายแน่ ปั๊บ ก็ มันระเบิดไอตัว กระสุนอย่างเดียวครับกระสุนไม่ระเบิดทีครับ เดี๋ยว นี่ นี่ 4 5 6 7 8 9แค่นี้ครับแค่นี้พอ 1 2 3 4 5 6ผมก็แนะนำให้สักประมาณ7ครับ7อันพอ ถ้ามากกว่านั้นมันจะไอตัวกระสุนมันระเบิดก่อนไอตัวอะไรไม่รู้ ระเบิดก่อนแล้วตัวกระสุน ระเบิดช้าตู้มแหกเบ็ดเลย อัพ อัพเฮ้ยเหี้ย ผิด นี่ครับ ไปก็ใส่ เว้น 7อันนะครับอย่าลืม7อัน ปั๊บ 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 เรียบร้อย เรายิงแม่งแล้ว มึงเตรียมตัวตายได้ ยิงแล้ว ปิดเสียงหน่อยเสียงดังเสียงดังสีพอ บอม เฮีย ยิงแม่งยิงกับนากับบ้านกูยิงกูวะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงครับ ผมรู้นะครับระเบิด ปั๊บปั๊บใส่เข้าไปใส่เข้าไป เรียบร้อย นี่ มันทำให้มันไป ติดตั้งอยู่นะครับในข้อเอาไว้เรียบร้อย ตายแน่ เหี้ยเลย ลาก่อนหมู่บ้านใหญ่ ใส่เข้าไป ช็อปปั๊บ มึงตายสถานเดียว เมื่อกี้ครับเป็นกรรมดีของเขาทำให้ยิงไม่ได้ครับ